I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
เปิ้นฮ้องว่าจิตอาสาเนาะ
ครับ ขอบคุณเนอะ
ก็เป็นจิตอาสาช่วยงานในบ้าน ปอบ่ได้พักแย้ง ทำตามคุณหมอ คือเจ้าหน้าที่ อสม. วันนี้จ้างซอจะขอเอ่ยอ้าง ลวดแผวปี้น้องตังหลาย ศรัทธายิ่งใจ๋มาจ้วยกั๋นนักล้ำ ฝ่ายปกครอง ผรส. แหมน้ำตึงบ่ได้อยู่แย่งก๋านเฮา
ครับ เอารถไปจอดตังด้านข้างด้านหลังก็ได้เนอะ
เปิ้นจะดูแลด้านความสะดวก เฮานี้จะลวดอู้จ๋าปี้น้องหลั่งไหล ปากั๋นมา คณะศรัทธาลูกบ้านไหนมาเจ้า ปี้น้องห้วยสะแลจ้างจะแม่นก่อหา เดินทางมาเมื่อตะกี้ตะเจ้า ห้วยสะแลกา ห้วยม่วงกา ห้วยปุกา
มากะตึงแม่ตึงป้อปี้น้อง ปะเกยอเปิ้นก็มาจัดหลาย หนองสูน หนองป่าสวาย เปิ้นก็มาหลาย ห้วยบ่าขวดเอาห้วยปุ วันนี้ห้วยสะเพดก็มา อาศรัทธาเอาครัวตานมาจุ บอกว่าก็ปี้น้องห้วยปุ บ้านแม่ซอย บอกว่าหงงัว
แม่เสี่ยว แม่เสี่ยวไปตี้ อสม. หั้นก่อนเนอะ
วันนี้ก็มาแล้วมาเหลือ เปิ้นก็มา ตึงเมียตึงผัว พ่อก็เกียมมาเอา ข้อก็เอาครัว ไอ้ก็ตึงบ่กั๋วบ่ย้าน ปี้น้องปะเกยอมาหลายนักแก ห้วยสะแลใจเย็นเหมือนน้ำ จิมละน้อง
บ่ว่าห้วยสะแล บ่ว่าต้ากอม่วง ได้มีส่วนร่วมช่วยงานนักหลาย ปี้น้องหนองสูนหนองป่าสวาย บ่ไก๋กับสลีเตี้ย พดไปแผวบ้านศรีลาภรณ์ ตึงบ่หื้อมองบ่ใจ้ว่าเฮาอู้เจือ ตึงบ่ว่าปี้น้องศรีเตี้ยเปิ้นจะมาจ้วยก๋านงานเฮา
โอ้ ห้ำหนองป๋า ลืมห้ำหนองเขียด
บอกว่าหนองป่าไผ่ตึงบ่เกียด ปี้น้องหนองเขียดก็จะมาเหมือนกั๋น เปิ้นฮ้องว่าวัดเวฬุวัน จะได้มากิ๋นตานตวยกั๋นตี้นี่ หนองเขียดครุฑเวฬุวัน เปิ้นจะได้มางานกิ๋นตานครั้งนี้ วัดหนองเขียด ครุฑเวรุวัน และน้อง
เปิ้นจะได้มาร่วมมางานตรงนี้ตาลอตาลีเปิ้นว่าบอกไก่ ไล่บนดงประวาย น้องไห้เวียงน้องลองเขตดอยลอก็มาเหมือนกันนะ มาแผ่วกับวังวังคำป้อม ดอยหล่อตั้งปุ้นก็จอมตองสถาพี่น้องตาลุกวังปาน
มันเติงกันหมดเนาะ
ตึงกันหมด
ประเด็นในหนตางมันโพดกันหมด
ตาสลา วังดินตามสายน้ำปิงตาลีวังพาง เล่าแมวบอกว่าล้องทานชวนเอากันมากินวานาตานตอง ก็ขอขอบคุณยิ่งใจมิตรรักสหายบ้านปี้เมืองนอง จีม ละน้อง
เขาถือเอากันเป็นบ้านปี้เมืองน้องตึงบักขาดข้องเมื่อเฮามาปะกัน ก็วันนี้สิ่งคำเจ็มจันได้มานั่งบนผาบเราจะสอบทเก่าเพราะเป็นงานเจ้าอาจารย์พระอธิการบัณฑิตนี้เรา ปั้นได้เป็นตุเป็นเจ้าเดี๋ยวจะได้กล่าวได้ ฮัน
ครับ จะเกินประวัติย่อๆเนอะ
ไม่มีท่านเจ้าพระอธิการบัณฑิตบ่ฮือได้พิษเฮาจะห้อมต้อยกันเพราะว่าจ้างซอสิ่งคำเจมจันเฮาได้รายการมาเมื่อตะกี้ขอบคุณแม่หลวงหลายๆเปิ้นมีน้ำใจเอารายการครั้งนี้ จริง ยื่นขึ้นกลางหาน
เอาอะไรกันยื่นขึ้นกังหันกรรมการแม่บ้านเตบอ ไรการจะอ่านเป็นกำโซตึงบะเป่งแน่งอใส่คนแก่คนเฒ่า วันนี้บะฮือได้วิทย์ท่านบัณฑิตหรือว่าสาธุเจ้าพระอาธิการเจ้าอาวาสนี้เราสาธุเจ้าเป็นตนไปเนาะ
นามสกุลเก้าเปิ้นว่าอ่อนโพรมนะเจ้า
อ๋อ ตะคุณและตะคุณเก้าตะคุมเดิม
อะไรเจ้า
อ่อนโคมของเฮาเหมือนกัน อ๋อพิธีการเสียงมันดังกวนการดังอัน หาจะยังก็เป็นว่างเป็นข้าว
ยังอ่ะ
ไอ้บ่ฮื้อเงาแบบนั้น
มันสูญกันแกเจ้า
มันสูญกันพิธีจะเริ่มละ
อ๋อ
อันพูดเพื่อของแต่เนาะ
พิธีก๋านจะเริ่ม เฮาจ๋ำเป๋นได้หยุด มันมาสะดุดกับซอบนผาม เฮากำลังฮ้องจื้อต้านอาจ๋ารย์ พิธีก๋านในวัดก็จะเริ่ม จ้างซอเฮาจ๋ำเป๋นได้ยั้งก่อนบ่ แหมปื๊นหมู่เฮาก้อยซอพร้อม ต๋อนนี้พิธีก๋านในวัดจะเริ่ม จ้างซอจะโป่งลงวาง
เอาประวัตินะครับ พระอธิการเนาะ ห้ามต๋อนนี้จะเป๋นกระท่อนกระแท่นนะครับ เอาบทตี้สอง
ย้อนว่าในวัดเปิ้นเป๋นของแต๊ บ่หื้อได้แย่เนาะป้อน้อยป้อหนาน บทนี้สิงห์คำแจ่มจันทร์ ขอโป่งลงวางยั้งกั๋นก่อนเจ้า มันไปสูนตังใน มันจะวุ่นวายงานเปิ้นแต๊เล่า จิ่งแลนำบทนี้ขอโป่งลงวางแล้ว พิธีก๋านก้อยซอแถมแตง เสียงเป๋นว่า เจ้า ทีแรกแต่เจ้าคณะกรรมการปี้น้องเปิ้นก็ว่า เอ๊ะ จ้างซออยู่หน้าวัดเสียงถ้าอยู่บ่สูนกั๋น ซอไปเต๊อะนะเจ้า ต๋ามเวลานะเจ้าเนาะ แต่พอดีว่าเสียงมันสูนกั๋นนะเจ้า จ้างจ๊อยจ้างซอก็ขอพักก่อนนะเจ้า หื้อตังในเปิ้นแล้วก่อนนะเจ้าเนาะ เพราะว่าตังในนี่เปิ้นเป๋นของแต๊นะเจ้า พิธีตังศาสนานะเจ้า ครูบาพระสงฆ์เปิ้นก็มากั๋นหลายรูปหลายองค์นะเจ้า
ครับ อย่างนึ่งเฮาทำพิธีนะครับ ใจ๋เฮาต้องสงบนะครับ ก๋ายวาจาใจ๋ต้องสงบนะครับ ท่านเจ้าครูบาพระสงฆ์องค์นะ มาถึงแล้วนะครับ จะได้ทำพิธีนะครับ เพื่อเป๋นสิริมงคลนะครับ เวลาสูนกั๋นนี่ ปี้น้องไหว้เน้อ หูก็มีตี้ซอนะครับ ถ้าเฮาเสียงเอารวมกั๋นตังในจะได้บุญเต็มร้อยนะครับ เพื่อเป๋นมงคลนะครับ
สวัสดีครับผม อยู่กับช่องบ่าวทองใบ ยูทูบเบอร์ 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 ยูทูบเบอร์